สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับ วันนี้เราก็กลับในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ใหม่นะครับผมของอาญานะ Springtime Breeze นะครับผมนะ เป็น skin เหมือนฤดูร้อนนะผม skin สดใสเลยนะของอาญานะครับ เป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ skill ไม่มีท่า warp นะครับผม ส่วนเซตไอเทมมานี่ผมก็จะเล่นประมาณนี้นะ เป็นเซตไอเทมลด cooldown ulti 40% นะผม พลังแฝงก็จะเป็นนี่นะลด cooldown ulti อีก 10% นะครับผม เซตนี้จะลด ulti cooldown 40% ภายในประมาณ4 นาทีครึ่งนะ มานี่ โอเค เสีย flick นะ ตี หลุดเหรอ น่าจะหลุดนะ ซูมซูมซูม ไม่ได้นะ เลี้ยงเขาหน่อยนะ เขาบอกว่าผมหยิบอาญามากเพราะว่าเขาจะเอาตัวเองให้รอดนะ เขากลัวผมไม่เลี้ยงเขานะ <laughs> ไม่ต้องห่วง ผมเลี้ยงแน่นอน ผมเลี้ยงแน่นอน ผมเล่นโลมให้ผมเลี้ยง carry เป็นพิเศษเฉพาะนะครับผม ไม่ได้อะ เยอะ เอนโซ เรียบร้อย เปิดนาทีไป โอ้ นายโดดไปทำไม จะดึงรู้นะ รู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยม โอเคได้ล้างนะครับผม ต่อไปผมจะออกเป็นเมจิกลิงนะครับผม มาจะได้ไหมครับผมพร้อมล่างนะ เรียบร้อย เราเรียกมาครับ โอเคโดนเสกไปตามๆกันนะครับ ไปเต็มที่เลย ฮิวจัดให้หมดครับผม โอเคผมเราได้แหวนเมจิกลิงมาแล้วนะ อันนี้ลด cooldown ผมก็30นะครับผม กับ พลังแฝงลด cooldown ulti ก็จะเป็น40พอดีนะ เพราะว่าพลังแฝงลด cooldown ulti ก็อีก 10% นะครับผม อ้าวสวยนะ โดนเสกนะผม กลับก่อนไหมเพื่อนลดโลคนหมดแล้ว ไม่ได้อะ เรียบร้อยนะแวนอะเรียบร้อย ว่า ไปถอยก่อนเพื่อน อย่างเช่นซานิสอย่างเงี้ยบัตเตอร์ไฟอย่างเงี้ยเอายิบาย่ามาเหมาะนะครับ แต่เกมนี้ก็เป็นนาคอสก็เหมาะอยู่นะครับ ก็เหมาะอยู่ โอเคครับผมได้อาโกนี่มาแล้วนะ ปึ๊บโอเค ผมจะออกเป็นอาโกนี่ก่อนนะผมค่อยออก คาถาโซโลนะ กดหิวไป เรียบร้อยนะครับ เล่นอายาผมก็จะเล่นประมาณนี้นะไม่ค่อยขี่หัวเพื่อนนะผม จะขี่ตอนที่เขาเลือดน้อยๆนะผม แล้วก็ตอนที่เขาเข้าไฟนะเหมือนเมื่อกี้นะผม ตอนธรรมดาไม่ได้ไฟผมก็จะเดินธรรมดานะครับผม เพราะว่าต้องเดินโซนแน่ ไม่ได้นะ เปิดอันติไป เรียบร้อย ร่วง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปเอาดาร์กดีกว่าครับ นี่กดให้เกาะนาคอสก็พอ กดให้เกาะอีกแล้วก็โดดลงนะครับผม นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย กดล้างไปก่อน เรียบร้อยเฮ้ย เลือดโลกันหมดแล้ว กลับแล้วผม มาครับผมได้คาถาโซโลแล้ว ต่อไปผมก็จะออกเป็นเดเดมนะครับผม ไอ้ลูเมียเฮ้ยอย่าทำลูเมีย อย่าทำลูเมียอย่าทำลูเมีย โอ้เกือบไม่รอดนะ จะดึงจะดึงจะดึง จะดึง เสียฟิกนะ ไปบนดีกว่านะผม
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
โอ้ฮิวไม่ทันนะผม
Onslaught. An enemy has been defeated.
โอเคเรียบร้อย ตายสีนะผมฝั่งตรงข้ามนะ จบได้นะ จบได้จบได้พวก นี่เรียบร้อย โอเคครับผมชนะนะครับ โอเคผมขึ้น Commander 3นะครับผมนะ คะแนนอยู่อันดับ3นะครับผมMVP ก็เป็นของเอลสุไปนะครับ สกอร์แต้มก็อยู่ที่ 11.1 นะผม สกอร์ kill ก็อยู่ที่ 53นะผมตาย0นะผม assist 19นะ assist เยอะที่สุดนะครับผม ส่วนไอเทมในเกมก็ประมาณนี้นะผม ชิ้นที่5ก็จะเป็นเดเดมเนาะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นคาถารถเกาะนั่นเองนะครับผม เดี๋ยว teamfight ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม